แล่นคักๆเออเอา เตะบอลระวังเด้อไปแล้วอีพ่อไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> ไปใส่มิง มิงครับมิงครับ ไปแล้วโอ้โอ้ส้นรถหญ้าปัง เฮ้ยเฮ้ย ถอยถอยลูกถอยกลับขึ้นมาเร็วเร็ว โอ้ย แฮ่แฮ่ มิ่ง สวัสดีค่ะแม่แม่ FC ค่ะมาดูมิ่งพังอะไรเนี่ย พังตะข่ายคุณตาแล้ว คอกไก่คุณตา เห็นไหมเห็นไหมพังหมดเลยมิ่งเห็นไหม โอ้โห เห็นบ่ แม่ FC เอ้ยเบิ่งเอาเด้อลูกไส้เจ้า ไปทางพุ่นไปทางพุ่นเออบ่ต้องมาทางนี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยหมุนอุ่ยปุ้ย ไงตัวหล่ะ เอ้ย เป็นจังได โอ้ยไปพัง คอกไก่พ่อใหญ่พริกสิออกหมดเรา ไก่ไข่เพิ่น แต่ว่ามันกระเท่าไก่ก็ได้ เลี้ยง10 โตก็ได้ไข่อยู่ดอกมือละ4หาไข่ลังมือก็หาลังมือก็4โอ้โอ้โอ้ ไม่ ล่ะสุดยอดเลยอะลูกไส้ล่ะแม่แม่ เตะบอลเตะบอลโอ้ อุ้ยอุ้ย อุ้ยเนาะออกกำลังกายเด้เนาะ เลิกเรียนแล้วก็มาเตะบอลด้วยนี่ เมื่อยบ่ โอ้โห บ่แม่น ที่ว่าแม่นมาอัน เหยียบไม้อันนั้นขาหักเรา อุ้ย อุ้ย ตื่นเสียงเขาตีไม้ เฮ็ดหลังคาอู้อู้ อู้ วาย เอาเลือกเอาบัดนี้ สิเอาหน่วยใดเนาะบอนนี่เนาะ เอาหน่วยใดครับ เอาเลือกเอาเลือกเอา ผมจะเอาตัวไหนครับบอลน่ะ ตัวหน่อยก็มีตัวใหญ่ก็มี คุณ เอาเอา เออ <laughs> เห็นคอกไก่เจ้าบ่ ลูกชายเจ้าเฮ็ด แม่นแล้วปล่อยให้ไปเล่นผู้เดียวเนาะ พุ่น ปล่อยให้เล่นอยู่ผู้เดียวจักสิไปเล่นนี่หยังแน่แล้ว เขาจะรู้ไหมเนี่ย ผมสิฮู้บ่อีพ่อ โอ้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  โอ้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  โอ้โอ้ย โอ้โห เอามุนอุ่ยปุ๋ยเลยพุ่น เล่นในสะใจไปเลย พุ่น เมื่อยแล้วบัดนี้โอ้ย โอ้ย เอาแล่นคักๆเอา เตะบอลระวังเด้อไปแล้วอีพ่อไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไปใส่มิ่ง มิ่งครับมิ่งครับ ไปแล้วโอ้โอ้โอ้ส้นรถหญ้าปังปังปัง เฮ้ยเฮ้ย ถอยถอยลูกถอยกลับขึ้นมาเร็วเร็ว มามามา แล่นจนว่าหัวสักกระเทียมกินเลยติมาเพี่ เร็ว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  มามามาเร็วเร็ว โอ้โห บ่ได้เล่นบอลโดนหรอเด้เนาะ อืม อืม บ่หูน้ำเด้อ นั่นไปอีกแล้วเจ้าไปแล้ว แฮะแฮะเออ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 มิ่ง มิ่งมาลูกมา เว้ย นั่น เมื่อยบ่บัดนี้ เมื่อยทั้งคนทั้งสร้างนี่แล้ว อือ <laughs> เอาลงไปตั้งปุ่นอีก ลงไปตั้งปุ่นอีกเอิญ บ่ละเด้คุณ ขาหลัง ขาหน้าอยู่แต่ว่าเตะมาทางหลังวะ โอ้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  ไปแล้ว โอ้ยเตะบอลเล่นเนาะเลิกผมจะเป็นนักเตะครับ ปิยพงษ์ผิวอ่อนครับหุ่นไปแล้ว <laughs> โอ้ ไงทวนๆเลยวะ ได้อีหยังใส่ปากอีกนะเนอะ หยองไอ้หยองย่านบ่หยองออกมาเลยหยองนั่นนั่น <laughs> ไปแล้วไปแล้วเจ้าไปแล้วโอ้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 สิไปใส่อีก พ่อพ่อละมิ่งพ่อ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  โอ้ยมันคักเนาะไปแล้วเจ้า มาดน้ำหักซะเนาะ โอ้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  ไงทวนทวนเลยวะ มาลูกมาเร็วเร็วออกมาเร็ว มิ่ง ออกมาออกมาลูกออกมา มาออกมาเร็ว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  หาทางกิน มาลูกมาเร็ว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  มิ่งเอ้ย มิ่ง มามามา ผมหาน้อยกินครับ ผมหิวคือกันเด้อครับเด้อ ไปลูกออกมาเร็วๆไปไปไป ไปไปไปผูกแล้วพ่อ ไปจูหูน้ำจง ไปลูกไปไปไป ไปไปเร็ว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  คุณแม่บอลแม่ โอ้ยังไปหากินของแสบอยู่คุณของอร่อยของผมครับ แสบครับแสบครับ เห็นบ่คุณ เฮ็ดหยังครับ โอ้อาบน้ำโอ้โห ผมยังสนใจอยู่เด้ กลับขึ้นมาแล้วอีพ่อสนใจอยู่ครับ กินอยู่กินอยู่ ไปไปไปเร็วๆไป ไปลูกไปเร็วๆมิ่งมิ่ง มิ่งป้ามิ่ง ยางแสบเลยว่ะโอ้โหโอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยออกมาลูกออกมามิ่งมิ่งมิ่ง ออกมาเด้อออกมาเด้อไปไป ไป ไปไป ไปอยู่กกหลักเข้าไปอยู่กกหลักเข้าไป ไปลูกไปไป ดึงเอาโซ่แม่ เอาโซ่ไปเลย ไปไปลูกไปไปไปมิ่งไปเออนั่นเว้ย อีพ่อนี่ก็บ่หูใจผมจักหน่อยเลยว่ะ เอ๊ะแม่เพิ่น เอ๊ะอหย่างหนอ เอิ้นลูก เสียกแลนไปหลุดอยู่ทางใดบู๊บ่นี่ หาเบิ่งอีพ่อเห็นบ่ พี่อยู่พี่เห็นบ่พี่ เนี่ย เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ผมมาหอดบ้านผมแล้ว ผมมาหอดบ้านผมแล้วครับหยุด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  ที่เก่าเวลาเดิมครับไปไปไปนอนเล่นทรายหุ่นลูกไปไป ไป ไปลูกไป ไปคุณเก่ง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  อะไรเก่ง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 เร็วเร็วเร็วไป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  ไปไปไปอีพ่อจูงเอาจูงเอาหมู ไป ไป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  ไป อย่าลืมเข้ามา Subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจค่ะ แฮะแฮะแฮะ ก็ขอขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านที่เข้ามาดูเข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ ของมิ่งและก็ของแม่หางดีโอ้ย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  <laughs> 1ไลค์1แชร์นะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ